Olivia Rodrigo โอลิเวีย ร็อดริโก ป๊อปสตาร์สาวเจ้าของยอดสตรีม และยอดขายอัลบั้มระดับมัลติแพลทินัมและ 3 รางวัลแกรมมี่คัมแบ็กสุดยิ่งใหญ่ในรอบปีเปิดตัว GUTS อัลบั้มชุดที่ 2 ที่ทั่วโลกรอคอย มาพร้อมโฟกัสแทร็ก Get Him Back เพลงจังหวะสนุกกับเนื้อเพลงที่เล่าถึงความรักแบบแสบๆสไตล์วัยรุ่นว้าวุ่น โปรดิวซ์โดย Dan Nigro และ Alexander 23 Alexander 23 โดยทั้งคู่ได้ร่วมโปรดิวซ์เพลง Good 4 You จนเดบิวต์อันดับหนึ่งบนชาร์ตบิลบอร์ดมาแล้วกับอัลบั้ม GUTS ยังคงได้ Dan Nigro นั่งคุมงานโปรดิวซ์ร่วมกับ Olivia Rodrigo อีกครั้ง นอกจากนี้ศิลปินสาวยังเซอร์ไพรส์แฟนเพลงด้วยการปล่อยวิดีโอ Live from Rehearsal Single All American Bitch เพื่อฉลองการเปิดตัวอัลบั้มครั้งยิ่งใหญ่นี้ ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเธอทำให้ได้รับคำชื่นชมและยกย่องจากสื่อชั้นนำ นิวยอร์กไทม์ที่ขนานนามว่าเธอคือ ดาวดวงใหม่แห่งวงการเพลงป๊อป แผ่นวินไวแอลจากอัลบั้ม GUTS จำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ทั้งหมด 4 สีได้แก่สีขาว สีแดง สีฟ้าและสีม่วงสามารถซื้อได้ที่นี่ นอกจากนี้แผ่นเสียงในรูปแบบซีดีและวินไวแอลยังมีรุ่นพิเศษ โดยมีหน้าปกและโปสเตอร์ในเวอร์ชั่นพิเศษ สามารถพรีออเดอร์ได้ที่นี่